อ่าสวัสดีครับกลับมาพบกับสล็อต joker หวานเช่นเคยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับ วาใจแอนแพนด้าเนาะ โอเควันนี้ก็มีทุนอยู่ สองพัน เราจะเล่น bet อยู่ที่เท่าไหร่ดียี่สิบดีกว่า แล้วก็ปรับเป็นร้อยรอบไปเลย นะ โอเคเรามาลุ้นกันว่าจะติดไม่ติดกันไม่รู้ เฮ้ยค้างไอ้แน่ นึกว่าจะติด โอ้โห ติดสักหน่อยเปล่า สักหน่อยดิ นะ ลึกไปแล้วลึกไปแล้วติดไหมเนี่ยเอ้ยทำไมมันค้างแปลกๆวะ หรือว่าจะติด ติดไหม เฮ้ย เอาเอ้ย เออ จะติดไหม เฮ้ยอะไรนิดนึงยังไงเนี่ยเอาได้น้อยนึง โอ้โหไม่ติดนะโถเอ้ย หนึ่งร้อยเกม ขาดทุนนิดหน่อย เราไปลุ้นต่อไปดีฟ้า โอเคไปเหมือนเดิม หกสิบ แม็กที่หกสิบนะรอบนี้ เติร์ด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 มาแล้วเอา จะสองรอบติดเลยเจ๋งเป้งไปเลยครับผม อืมโอเคไปกันเลย ยิงอย่างสามตัวมาแล้ว นะ โอเค เสียฟรีสปิน ไปกันเลย มาหนึ่งตัวเฮ้ยอยู่ลายนี้ก็สวย อยู่ตรงกลางอะขอให้อยู่ตรงกลางตรงกลางไว้ก่อน อืมโอเค มาสองตัวเป็นสามตัวสี่ตัวละ ห้าตัวโอ้โหหกตัวโอ้โหลายสวยลายสวยหกตัวละ เป็นอะไรที่เจ๋งมาก เจ็ดตัวโอเค โอเคเลยละ มันจะเป็นรูปทะแยงมุม <laughs> แปดตัวโอ้โหเจ๋งเจ๋ง โอ้โห สองร้อยเก้าสิบหก ชุดนี้เพิ่มมาอีกแล้ว โอเค อืมมาอีกตัวหนึ่งแล้ว บิ๊กวินไปหนึ่งทีครับผม อืมมาอีกหนึ่งตัวเต็มรางบิ๊กวินไปอีกทีหนึ่ง สองสามแปดนะรอบนี้ นะฮะ อืมบิ๊กวินไปทีสองเจ็ดสองรอบนี้ หนึ่งหกศูนย์ศูนย์รอบนี้นะครับผม พันหกพันหก โอเคยังไม่พอใจเลยอยากได้อีกหน่อยหนึ่ง พอต้นทุนอยู่สองพันนี่ อืม ปรับขึ้นมาสามสิบเบิร์บเอาเต็มแม็กไปเลยเก้าสิบรอบเหรอโอเคไป ติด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 ไหมติดไหม ติดไหม ติดอีกทีนี่ห้าเลยเนี่ย สี่สิบละ เฮ้ยสักหน่อยดิเออ ติดดังนั้นครับสี่สิบหกรอบนี้ ในเก้าสิบรอบนะ มาแล้วครับยิงยางสามตัวเหมือนเดิมขาวดำ ที่ฟิลิปปินส์เดี๋ยวเราไปลุ้นกันดีกว่าว่าจะได้สักเท่าไหร่นะ จ้ะ ไปกันเลย ทำไมมัน หมุนนานแปลกๆเอ๊บมาแล้วหนึ่งตัว เออ สองตัวสามตัวสี่ตัวโอ้ยสี่ห้าตัวรวมเป็นห้าตัวเลยเนี่ย ตกใจเลย หกตัวโอ้โหรอบนี้แม่งมาเร็วมาเร็วเจ๋งเจ๋ง เจ็ดตัวแปดตัวโอ้โหน่ารักมากครับแพนด้า โอ้เจ๋งเลย โอ้โห เป็นไงอ่ะทองสี่ไปสิครับผม โอ้ยสวยบิ๊กวินไปหนึ่งที เจ๋งเป้ง อือหือ big win ไปหนึ่งทีสามสามหกรอบนี้ เลยสามทีนะครับ มาอีกตัวนึงโอ้โห ห้าศูนย์หนึ่งรอบนี้ เอาวะ ไม่ลุ้นละรอบนี้ super win ไปหนึ่งทีห้าสามหนึ่ง โอ้เป็นอะไรที่เจ๋งมาก เจ๋งจริงๆ โอ้ย หมุนนานจังอะรอบสุดท้ายเออ อ่า big win ไปอีกทีหนึ่งโอเคเลย แน่สามหนึ่งสี่หนึ่งนะรอบนี้อ่ะโอเค ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องฟอสตักเกอร์ดีกว่าเนาะ โอ้กำไรสามพันโอ้โอเควันเนี้ย ขอตัวไปถอนกันแล้วกันนะวันนี้สวัสดีครับผม